นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ ขอกราบนอบน้อมท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านพระอาจารย์สมชายพระมหาเถระทุกท่าน พระเถระเพื่อนสหธรรมิ ทุกท่านแล้วก็เจริญพร โยมทั้งหลาย ทั้งที่ อยู่ที่วัดมาบจันทร์ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ ทุกท่านก็เป็นผู้มีปัญญา แสวงหาความสงบของใจ ก็เป็นที่น่ายินดีอีกครั้งหนึ่ง ที่ โยมทั้งหลายได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมออนไลน์ ไม่ต้องเดินทาง มายังวัดมาบจันทร์ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ ถึงแม้ว่า ช่วงระยะเวลาจะแตกต่างกัน ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค แห่งศรัทธา แห่งการแสวงหา ซึ่ง ความสุขของใจ ทีนี้อาตมาก็เพิ่งมาคิดถึงว่าในช่วงชีวิต ของ มนุษย์เรา มีความสุขไหม เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดง ถึงทุกข์ถึงอริยสัจสี่ ว่าทุกข์เป็นอย่างไร สาเหตุทุกข์ เป็นอย่างไร หนทางแห่งความดับทุกข์เป็นอย่างไร เส้นทาง เพื่อดำเนินไปถึงความดับแห่งทุกข์นี้เป็นอย่างไร และ อ้าว อย่างนั้นชีวิตเราจะไม่มีความสุขเชียวหรือ ก็มาหวนคิดถึงว่าแม้แต่ในวัยเยาว์แรกที่เราเกิดมายังเป็น ผู้รับ ยังไม่ได้เป็นผู้ให้เพราะเรายังไม่มีกำลัง ที่จะเป็นผู้ให้เราเป็นผู้รับรับจากใคร ก็รับจาก บิดามารดาเป็นผู้ให้กำเนิด เป็นผู้เลี้ยงดู เราไม่ต้องแสวงหาอะไรเพราะเราได้รับจากบิดามารดามาตั้งแต่เกิด เกิดมาก็จะมีความสุข ที่ได้รับการเลี้ยงดู จากบิดามารดาเป็นต้น การดำเนินชีวิต อันเป็นผู้รับนี้ ในเบื้องต้นนี้ทุกคนก็มีความสุขเพราะยังไม่ต้องแสวงหาปัจจัยสี่อะไรต่างๆ นี้ก็มาถึงตราบจน เราสามารถดูแลตัวเองได้ สามารถหาปัจจัยสี่เลี้ยงดูตัวเราเองได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถทำงาน หาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองได้ สิ่งเหล่านี้ ปัจจัยเหล่านี้ ที่มีขึ้นมากับตัวเอง ก็ จะทำให้เรา สามารถเป็นผู้ให้ อันดับแรกที่เป็นผู้ให้ ที่ชัดเจนแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือการทำทาน กำลังของเรา ที่ได้จาก ปัจจัยสี่ที่เราได้มา เราก็เอามาทำทานได้ ทานต่างๆที่เราทำ มีมากมายมหาศาลรูปแบบต่างๆนานา แล้วแต่ ว่าเราจะทำอะไรจะทำทานประเภทไหน บริจาคให้คนยากไร้ ช่วยเหลือสงเคราะห์คนชรา หรือตามสถานพยาบาล ตามโรงเรียน หรือตามประเทศที่ยากจน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เราทำได้มากมายหลากหลายรูปแบบ รวมถึงการที่เรามาทำบุญ มาทำทาน ที่วัด นี่ก็เป็นการทำทานทำความดี สิ่งที่ได้รับก็คือความสุขของใจ อันนี้ เป็นอีกช่วงระยะของชีวิตหนึ่งที่สามารถเป็นผู้ให้ได้แล้ว จากการที่เราเป็นผู้รับในเบื้องต้นของชีวิตที่เกิดมา เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายก็อย่าละเลยในการทำทาน แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมี ของพระองค์ท่าน อันดับแรก ก็คือทานบารมี ในบารมีทั้ง10ด้านที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทำ ก็ยังมีทานบารมีเป็นเบื้องต้น บารมีที่เกิดจากการทำทานจะทำให้เรามีจิตใจอ่อนน้อม เหมาะแก่การทำความดี ที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้น ก็มาถึงความสุข ที่เกิดจากการรักษาศีล ความสุขที่ได้จากการทำทานก็เป็นอย่างหนึ่ง กำลัง ก็อยู่ในระดับหนึ่ง ทีนี้เราก็มาพูดถึงความสุขที่เกิดจากการรักษาศีล ศีลก็คือ การรักษากายวาจาให้เป็นปกติ ถ้าเรามีศีล ที่บริบูรณ์แล้ว ชีวิตของเราก็เป็นปกติ ก็จะมีความสุขโดยธรรมชาติของมัน เพราะว่า เราก็ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น ไม่ได้เบียดเบียนตนเอง ความสุขที่เกิดขึ้น ก็จะเพิ่มพูนขึ้นอีก เป็นฐาน แห่งการ ไปสู่การภาวนาในขั้นต่อๆไป อาตมาก็ย้อนไป สมัยตั้งแต่ยังไม่ได้ มาบวช เรื่องทานนี่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย การทำทานก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย พอมาพูดถึงการรักษาศีล นี่เริ่มยากแหละ เหตุผลเพราะว่าการดำรงชีวิตในปัจจุบันต้องวุ่นวายเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับงาน การรักษาศีล แม้แต่ศีลห้า ก็ยังไม่ครบเลย ช่วงชีวิตในการดำเนินชีวิตมา ศีลห้าก็ยังไม่ครบ จะครบ ก็แค่ปีหนึ่งอาจจะได้สักวันหนึ่งสองวันหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย ก็เป็นที่น่าดีใจที่โยมทั้งหลาย เข้ามาปฏิบัติธรรม ถือศีลห้าถือศีลแปด อันนี้โอ้เป็นที่น่าภาคภูมิใจ เอาละ ทีนี้เรามีกำลังจากการทำทาน เรามีบารมีจากการรักษาศีล ทีนี้เราก็มุ่งสู่การภาวนา เมื่อถึง พูดถึงการภาวนา ความสุขจากการภาวนา มันต่างจากความสุขจากการให้ทาน จากการรักษาศีลอย่างไร จริงๆแล้วเบื้องต้น <coughs> ความสุข ที่เกิดจากการทำทาน การรักษาศีล ก็เป็นความสุขความสงบของใจเหมือนกัน <coughs> เพียงแต่ว่า กำลังมันน้อยกว่า ความสุขจากการภาวนา กำลัง มันจะเพิ่มพูนอีกมหาศาล จนไปถึง ความดับทุกข์ที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวัน ไปได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึง สั่งสอนอบรม ให้ ภาวนา เพราะว่าเป็นยอดของบุญเป็นยอดของความสุข เป็นความสงบ ซึ่งสามารถดับกิเลสตัณหาอุปาทาน และ นำไปสู่พระนิพพานได้ แต่ เราจะทำยังไงล่ะ เพื่อให้เกิดความสงบ ความสุขของใจจากการภาวนาได้ ทีนี้ ก็เป็นอย่างที่โยมทั้งหลายที่ได้เข้ามาในคอร์สการอบรมปฏิบัติธรรม ผู้ที่เคยอบรมปฏิบัติมาแล้วในครั้งนี้ ก็เป็นเหมือนการมาทบทวน ใครที่ละเลยในการปฏิบัติ ในช่วงที่ผ่านมาคราวนี้ก็เหมือนเป็นการฝึกให้เข้มข้นขึ้น ให้กำลังของการภาวนากลับมา ส่วนบุคคลใด ที่เพิ่งเริ่ม <coughs> การภาวนา ก็จะเป็นโอกาสดีที่จะได้ศึกษาว่า รูปแบบการภาวนาอย่างหนึ่งของชีวิต ของที่นี่มันเป็นยังไง แรกบวชทีเดียว ก็ เข้าใจว่ารูปแบบการภาวนาเนี่ยมีแค่การบริกรรมภาวนาเพียงอย่างเดียว เพราะว่าอาตมา ก็ สนใจในการเจริญอานาปานสติภาวนา มีคำบริกรรมพุทโธกำกับ สติ ไม่ให้วอกแวกไปไหน แต่พอมาบวชแล้วอยู่กับท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านก็สอน ว่ารูปแบบการภาวนา ก็ยังแบ่งออกเป็นสองคือการบริกรรมภาวนา เพื่อให้จิตสงบ กับการพิจารณา เพื่อให้จิตสงบ อันนี้ก็น่าสนใจ ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก็เทศอยู่เสมอว่าคนในยุคปัจจุบันเป็นผู้มีปัญญามาก ชอบคิดชอบพิจารณาเป็นหลัก ดังนั้นการจะให้มานั่ง บริกรรมภาวนาพุทโธซ้ำๆซ้ำๆก็อาจจะไม่ชอบ แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดความก้าวหน้าเพราะฉะนั้น สนใจ ในการพิจารณาสิ่งไหน ถนัดความดี ที่เคยทำ ข้อธรรมะข้อไหน ที่น่าสนใจประทับใจ พิจารณาแล้วรู้สึกสบายใจจิตใจสงบก็ให้ทำ นี่ก็เป็นหนทางอีกหนทางหนึ่ง ในการที่จะทำให้จิตใจสงบ ดังนั้น บุคคลผู้ เริ่มต้นในการภาวนา ก็ให้ดำเนินไปในแนวทางสองแนวทาง เลือกเอาว่าจะเป็นการบริกรรมภาวนาเพื่อให้ใจสงบ หรือจะเป็นการพิจารณาเพื่อให้ใจสงบ อันดับแรกก็ให้เลือกสองเส้นทางนี้ก่อนว่าจะไปในเส้นทางไหนลองดู จากนั้น เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ทีนี้ ก็มาเริ่มต้นในการภาวนา อยู่ที่ ความใส่ใจความสนใจความรักในการภาวนา ทีนี้พอพูดถึงคำว่าภาวนามันก็จะน่าเบื่อ แต่ทีนี้เรามาคิดถึงว่าเราทำสิ่งนี้ แล้วจะทำให้เกิดความสุขของใจ อันนี้จะดูว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่กลับมาเป็นรูปธรรมหน่อย ก็จะทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม ขึ้นมา ครูบาอาจารย์ ท่านก็จะสอน ว่าบุคคลผู้ยังไม่ได้เริ่ม ก็ให้เชื่อเถอะนะว่าการภาวนาเนี่ย มันนำไปสู่ความสงบของใจได้จริงๆแต่ทีนี้สำหรับคนที่เริ่มภาวนาแล้วภาวนาได้แล้ว ก็จะได้รับการสั่งสอนอีกว่า อ่ะให้ภาวนาไป ทีนี้ แต่ละคน ก็เกิดความอยากขึ้นมา เพราะว่าภาวนาแล้วก็อยากจะสงบ อยากได้ความสุขของใจจริงๆพอมีความอยากมา บางคนก็ขยันภาวนาเพิ่มขึ้น พอ ภาวนาไปได้แล้วปรากฏว่าเอ๊ะมันไม่สงบเลย ครูบาอาจารย์ท่านก็ยังสอนต่อไปอีก เมื่อ เราได้ภาวนาแล้ว ความต้องการเหล่านี้ ก็ให้วางเอาไว้ เริ่มต้นทุกคน อยากภาวนาให้เกิดความสงบไม่ว่าใคร ลงทุนลงแรงแล้วในการภาวนาก็อยากสงบกันทุกคนนั่นแหละ แต่เมื่อภาวนาแล้ว ไอ้ความต้องการตรงนี้ต้องวางไว้ก่อน เพราะกลายเป็นว่าไอ้ความต้องการที่จะสงบของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นอุปสรรค ขัดขวางความสงบของเราเอง มันจะสงบ ก็ช่าง ไม่สงบก็ช่าง ท่านพระอาจารย์ใหญ่สอนเสมอ คำว่าไม่ยินดีไม่ยินร้าย แรกๆอาตมาก็ไม่เข้าใจ คำอะไรมันสั้นๆไม่ยินดีไม่ยินร้าย ฟังแล้วก็งงๆ พอภาวนาต่อไปอยู่กับท่านอาจารย์นานๆท่านก็เทศสอนต่อไป อ๋อไอ้คำว่าไม่ยินดียินร้าย นี่ก็คือก็ทำไปเถอะ ไม่ต้องไปคิดอะไร ปล่อยวาง ความคิดทั้งมวล แล้วก็มุ่งอยู่ในการภาวนา ใครถนัดในการบริกรรมภาวนาก็ภาวนาไป ใครจะพุทโธพุทโธดูลมหายใจก็ดูไป5 นาที10 นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมง ก็ให้มีความภาคเพียรพยายามไป มันจะสงบก็ช่าง ไม่สงบก็ช่าง หมดเวลา ในการภาวนาก็คือหมดเวลาในการภาวนาไปทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่น ก็ไปทำกิจวัตรประจำวันนั้น แรกๆเดิมทีอาตมาภาวนา มีความสงบ พอไม่สงบก็เริ่มวุ่นวายอยากได้เอ๊ะความสงบมันหายไปไหน พอหายไปไหนแล้วก็ขยันขึ้นมาอีก ขยันขึ้นมา พอมีความสงบของใจขึ้นมาบ้างมันก็หายไปอีกแหละ ก็เกิดความทุกข์ ความทุกข์มันก็จะเข้ามาแทรกในทันทีเลย ก็ได้รับ เทศนาสั่งสอนที่ท่านพระอาจารย์ใหญ่สอนแก่ลูกศิษย์ทั้งหลาย ในทุกๆ15 วันของวันพระปาติโมกข์หลังพระปาติโมกข์ นั้นเราได้ฟังแล้วก็แก้ไขข้อข้องใจว่าอ๋อ จริงๆเราอยากที่จะสงบ พอสงบได้ก็ดีใจ ไม่สงบได้ก็ทุกข์ใจ แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆแก้ความอยากอันนี้ ค่อยๆทำไป ทีนี้ก็มีปัญหาอีก คนที่ภาวนาแล้วยังไม่สงบ ก็อยากจะสงบจะทำยังไง แรกๆทุกคนก็ไม่มีความสงบทั้งนั้นแหละ แล้วแต่บุญบารมี ในอดีตชาติถ้าเกิดใครภาวนามามาก ความสงบ ก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว ใครสะสมมาน้อย ก็ต้องรอหน่อย แต่ในชาติปัจจุบัน ถ้าใคร มีความเพียรพยายามก็จะมีความสงบได้รับผลของความสงบกันทุกๆคน ดังนั้นความภาคเพียรพยายาม จึงต้องมีแก่นักภาวนาทั้งหลาย เพื่อจะให้ไปถึงความสงบของใจ เราจะได้ลิ้มรสความสุขของใจความสงบของใจ ซึ่ง ไม่ต้องไปหาจากที่ไหน ซื้อหาก็ไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเทศนาสั่งสอนว่าต้องทำเองท่านเพียงแต่เป็นผู้แนะนำ เพราะฉะนั้น เรา ดำเนินตาม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีท่านพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้แนะนำพร่ำสอนมีปัญหาอะไร ก็สอบถามได้ ก็ขอให้เราเนี่ย ตั้งใจในการภาวนาต่อไป จากนั้น เราก็ลองมาคิดดูว่า เราขยันหมั่นเพียรในการภาวนา แล้วเราจะได้รับผล ที่มันเป็นรูปธรรมอะไรได้บ้าง อย่างหนึ่งที่เราจะได้รับ เราจะรู้ ว่า จิตเป็นอย่างหนึ่งอารมณ์เป็นอย่างหนึ่ง แรกๆอาตมาก็ไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ด้วย ก็ได้ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านก็สอน ท่านเทศสอนเกี่ยวกับ จิตอารมณ์สติ ว่ามันเป็นคนละส่วนกัน ทีแรกอาตมาก็ เหมารวมกันว่ามันก็ชีวิตหนึ่งก็ชีวิตจิตก็จิต มันน่าจะรวมกัน แต่ก็เพิ่งมารู้ท่านอาจารย์ท่านสอนว่าจริงๆมันแยกกัน <coughs> จิตมีหน้าที่รับรู้อารมณ์ ถ้าไม่มีอารมณ์อะไรมากระทบจิตมันก็ จะสว่างไสวประภัสสร แต่เมื่อมีอารมณ์มากระทบ จิตมันก็จะรับรู้อารมณ์นั้นๆแล้วก็เป็นไปตามอารมณ์นั้นๆโกรธบ้าง ชังบ้างรักบ้างหลงบ้าง เป็นไปได้ต่างๆนานา แต่กำลังจากการภาวนาของเรานี่แหละ จะทำให้เราได้เห็นว่า จิต ก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง จะสัมผัสได้ น้อยๆก็ได้นะมากๆก็ได้แล้วแต่กำลังของแต่ละคน ว่าอารมณ์ที่มันมากระทบใจเราเนี่ย มันมีมาแล้วนะ แต่ถ้าคนปกติไม่เคยได้ภาวนาเนี่ยพออารมณ์เข้ามากระทบใจปึ้ง ก็ไม่ทันแล้ว ก็เกิดความโกรธ เกิดความโมโหขึ้นมาทันที แต่บุคคล ผู้ได้ฝึกฝนอบรมจิตแล้วมีกำลังแล้ว มีอารมณ์มากระทบใจ จิตที่แต่เดิมมันไม่ได้รับรู้อารมณ์ มันก็จะสัมผัสได้ เพราะเรามีสติในการภาวนาเป็นทุนเดิมของเราอยู่ สิ่งเหล่านี้แล้วมันมีประโยชน์ยังไง เมื่อไม่มีอารมณ์ต่างๆมากระทบ ถึงมากระทบก็เบาลง ความทุกข์ที่เกิดจากใจ ก็จะน้อยลง ความเสียหายที่เกิดจากอารมณ์ที่เราหุนหันพลันแล่น ในการตัดสินใจโดยไม่มีสติก็จะน้อยลง นี่คือประโยชน์ของการภาวนา ที่เห็นเป็นรูปธรรมที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ยิ่งในโลกยุคปัจจุบัน มีความรีบร้อนเร่งรีบ ในการทำงานในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันต่างๆนานามากกว่าแต่ก่อน เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่มัน เข้ามาปะทะกับจิต และถ้าเราฝึกสติน้อยสติไม่ทัน อารมณ์มันก็จะไปแนบกับจิตแล้วก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ต่างๆนานาเนี่ยได้ง่าย เพราะฉะนั้น คนสมัยนี้ก็จะทุกข์เยอะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทุกข์เยอะ ทุกยุคทุกสมัยคนเราก็มีความทุกข์ เท่าๆกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าใครฝึก จิตมีสติฝึกจิตให้มันห่างจากอารมณ์ ได้มาก ก็จะมีทุกข์น้อยลง ถ้าใครสามารถดำรงสติ ให้เป็นสมาธิ ก็จะเสวยความสุขในสมาธิอันนั้นความสุขก็จะมากความทุกข์ก็จะห่างออกไปอีก อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเจ็บป่วยของร่างกาย กายกับใจของเราเนี่ยมันแนบติดกันมันไม่เหมือนกับอารมณ์ที่เรารับมาจากบุคคลอื่นหรือสภาวะแวดล้อมอื่นๆอันนี้ยังอยู่ไกล แต่ความเจ็บป่วยที่เกิดจากกายอันนี้มันแนบอยู่กับใจ ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้องฝึกสติให้เกิดสมาธิ มันจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างจิตกับอารมณ์ความเจ็บป่วยความกังวล สารพัดรูปแบบที่เกิดจากกายในการเจ็บป่วยของเราไม่ให้มันมาแนบ กับใจของเราตลอดเวลาให้มันมีเวลาห่างออกไป เมื่อเป็นเช่นนั้นความเจ็บป่วยในช่วงนั้นมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่กาย มันไม่ใช่ตัวเรา ท่านพระอาจารย์ใหญ่ก็สอนเสมอว่ามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา มันก็เป็นสักแต่ว่ากาย แต่ทีนี้มันก็เป็นธรรมะขั้นสูงแต่เบื้องต้นเนี่ยเราก็ เริ่มในแบบฉบับของเราค่อยๆฝึก ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วความทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดจากสภาวะแวดล้อมอารมณ์จากภายนอกหรือความเจ็บป่วยจากกายของเรา มันจะบรรเทาเบาบางลง จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตประจำวันดำเนินชีวิตประจำวันไปโดยได้มีความสุขได้ แล้วก็จะทำให้ดีตั้งแต่ตนเองและก็ผู้อื่น สุดท้ายแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ กับโยม ที่เพิ่งเริ่มต้น ในการ ปฏิบัติภาวนา ก็ให้มีกำลังใจ ก้าวเดินไปเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วในการภาวนา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ โยมทั้งหลายที่ภาวนาเป็นแล้ว ให้มัน ภาคเพียร พยายามมีความอดทน เพราะว่าเส้นทางสุดท้ายก็ไปถึงฝั่งพระนิพพานด้วยกันทุกๆท่าน อาตมาก็ขอ อาราธนาอำนาจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ พระบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์พระสงฆ์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมยิ่งๆขึ้นไปเทอญ
หันดามายังดามคตายาสาธุการังดาดามาเส สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ